สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random นะครับ ในหัวข้อคนที่คุณถอยห่างออกจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับพลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณนะครับ คนที่ คุณถอยห่างออกจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไง ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ การจบการเลิกราการหย่าร้าง หรือมีพลังงานการที่ความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ทำให้เราทุกข์ทำเราเสียใจกับการกระทำของคนคนหนึ่งก็ได้นะ เพราะมีพลังงานไพ่เดทเข้ามานะครับ มีพลังงานไพ่ Two of Wands เป็นพลังงานการเริ่มต้นใหม่หรือการมองถึงอนาคตในความหวังในความฝัน หรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะปล่อยกับไม้เท้าหนึ่งถือไม้เท้าของคุณเพื่อก้าวสู่เส้นทางใหม่ในตัวของคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จโอกาสเส้นทางแห่งชัยชนะ ความเสมอต้นความเสมอปลายความทุ่มเทกว่าที่จะไปถึงเป้าหมายแห่งชัยชนะมันมีพลังงานความพยายาม ความทุ่มเทในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้ว เอาใจใส่ใครแล้ว คุณเป็นคนที่ห่วงใยเต็มที่ดูแลเขาเต็มที่ แต่สิ่งที่เราทำเพื่อเขาการเห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึก ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้ อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่า Eight of Cups คือการเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานของไพ่ Knight of Wands เป็นไพ่ของการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือการกลับมามีกำแพง ในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา กับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ทิ้งให้เราโดดเดี่ยวทิ้งให้เราเหน็บหนาว ทิ้งให้เราอ้างว้างหรือความเจ็บปวดที่ทิ้งไว้กับเรานะ มีพลังงานของไพ่ใน Eight of Page of Wands เป็นพลังงานการเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่คุณจะเป็นคนที่เริ่มต้นโอกาสให้กับตัวของคุณเอง มีพลังงานของไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน The Sun เป็นพลังงานไพ่ความสุขความสมหวังความสำเร็จ คุณมีเป้าหมายแห่งชัดเจน หรือเป็นพลังงานความที่มีความอบอุ่นในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่กลับมามีความสดใสมีรอยยิ้มในตัวของคุณนะ คุณเป็นคนที่มีความมีชื่อเสียงความโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งไม่ขาด อาจจะเป็นการที่เราเคยทุ่มเทเราเคยห่วงใย เราเคยทำเพื่อเขาในเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทำเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่ดูแลเต็มที่ห่วงเขาเต็มที่แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมา คือความโดดเดี่ยว คือความเหน็บหนาว คือคนที่ไม่เคยสนใจ คือคนที่ไม่เคยแคร์ซึ่งกันและกันก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ชาวกันลัคนากันนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกที่เรากลับมาคิดทบทวนพยายาม ที่คิดชั่งใจในความรู้สึกกับเราที่ผ่านมาของเราก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ความเป็นอิสระการเดินไปข้างหน้า อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่เดินหันหลัง หรือเป็นฝ่ายคุณที่ถอยห่างออกจากเขามา ในความรู้สึกที่ผ่านมา เป็นฝ่ายคุณที่อาจจะกำลังที่จะกลับเข้ามา หรือการที่เรากลับเข้ามารักตัวของเราเองมากขึ้นก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ The Star นะ เป็นพลังงานไพ่ความสุขความสมหวัง แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเอง หรือเป็นพลังงานการที่คุณกลับมามีศรัทธาในเรื่องความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ แสงดาวหรือการอธิษฐานขอพร สิ่งที่คุณกับเขาอาจจะมีการที่ดึงดูดกลับเข้ามาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ความมีเสน่ห์ความโดดเด่น ความเป็นในตัวของคุณเองนะมีพลังงานของการในไพ่ในตัวตนของคุณนะครับ ในค่ำคืนนี้อาจจะเป็นการที่เรากลับมารักตัวเองมากขึ้นเอาใจใส่ ในตอนนี้มีฝ่ายคนคนหนึ่งที่เสียดาย เป็นฝ่ายคนคนหนึ่งที่เสียใจกับในวันที่เขาในวันที่คุณห่างจากเขามา หรือในวันที่คุณถอยเดินห่างจากเขามาในความรู้สึกตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณ มีความทุ่มเท มีความพยายาม มีความเอาใจใส่หรือการกลับมาเพื่อพยายามที่จะทุ่มเทให้แก่กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ คนที่คุณถอยห่างออกมาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขานะครับ มีพลังงานของไพ่ The Empress นะ เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูล คนที่ห่วงใยคนที่ดูแลเขาเหมือนแม่ดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้า ความหวังความฝันการสร้างอนาคตการลงหลักปักฐาน คุณกับเขาอาจจะพูดคุยถึงเรื่องอนาคต ความมั่นคงด้วยกันนะ มีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยพูดคุยกันและทำเพื่อกันและกันนะ มีพลังงานไพ่การเดินจากของคุณทำให้คนคนหนึ่งที่ เป็นฝ่ายที่ทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์ทรมานใจหรือการที่นอนไม่หลับในค่ำคืนนี้ของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เอ King of Wands ราชาถือไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่ความมุ่งมั่นความทุ่มเท ความกระตือรือร้นหรือคนคนนี้ที่มีการที่เขาว่าที่เป็นการที่ ในการทำงานของเขาก็ได้ความทุ่มเทความขยันการ active ตัวเองของเขาหรือมีพลังงานการที่เขาจะกลับมาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Hermit มีพลังงานของไพ่ความเหน็บหนาวความอ้างว้างในวันนี้มีคนที่รู้แล้วในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยเป็นฝ่ายเขาที่อ้างว้างเป็นฝ่ายเขาที่เหน็บหนาวเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่5ถ้วยความรู้สึกที่เสียใจความรู้สึกที่เสียดายหรือเป็นพลังงานการที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขามีคนที่อยากกลับมาทำให้ความรู้สึกของคุณกลับมาเหมือนเดิมหรือเป็นฝ่ายเขาที่อยากขอโทษกับคุณในวันนั้นที่เขาไม่แคร์คุณในวันนั้นที่เขาไม่ได้สนใจคุณ9ถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความเติมเต็มความห่วงใยหรือเป็นพลังงานการที่เขาเติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความเจ้าชู้ความหลอกลวงหรือกับการที่เขาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้เติมเต็มสำหรับเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณคุณเป็นคนที่เติมเต็มเขาเป็นคนที่ห่วงใยเขาเป็นคนที่ทำเพื่อเขาทุกๆอย่างในวันที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่มามันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบไปหรือการที่คุณเป็นฝ่ายที่เดินหันหลังเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกไปในตอนนี้มีคนที่อยากวนกลับมาเรียนรู้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะเป็นการกลับมาในตอนนี้ของเขานะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงในความคิดถึงที่เขายังลืมคุณไม่ได้เขาอาจจะเป็นการที่บอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณอยู่เขารักคุณมากเขาอยากกลับไปหาคุณก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ใน6เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการเกื้อกูลการเกื้อหนุนในวันที่เขาอยู่กับคุณคุณอาจจะเป็นการที่ดูแลเขาทุกๆอย่างในวันที่เขาเจ็บในวันที่เขาไม่สบายในวันที่เขามีปัญหาทุกข์ร้อนใจคุณก็อยู่เคียงข้างเขาคุณให้คำปรึกษากับเขาคุณให้กำลังใจเขาในสิ่งที่เขาในตอนนี้มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ขาดหายไปในความรู้สึกของเขาก็ได้นะในตอนนี้เหมือนอยากกลับมาสร้างอนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานไพ่8เหรียญความทุ่มเทการกลับมาเหมือนกับความรู้สึกดีๆที่ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นให้แก่กันต่างฝ่ายต่างคอยดูแลและเป็นห่วงกันนะมีพลังงานไพ่ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ เป็นความรู้สึกที่กลับมาเริ่มต้นแล้วมีรอยยิ้มมีความอบอุ่นมีสิ่งดีๆให้แก่กันนะครับมีพลังงานไพ่ The Fool ในวันที่ไม่มีคุณเหมือนเขาอาจจะขาดเป้าหมายในชีวิตของเขาไปหรือเป็นพลังงานการที่ในวันที่ไม่มีคุณเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ ค้นหาในตัวของเขาอยู่ว่าความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาคุณคือคนที่เขารักคุณคือคนที่เขาห่วงใยคุณคือคนที่เคยห่วงใยและดูแลเขาด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความเครียดความสับสนความคิดเยอะความคิดมากในตัวของเขาในค่ำคืนนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะคิดมากเป็นฝ่ายเขาที่เครียดอยู่นะกลัวที่จะเสียคุณไป ในการที่อยากกลับมาเริ่มต้นเหมือน The Star เนี่ยเป็นพลังงานการเริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานของไพ่10เหรียญความเป็นครอบเป็นครัวความอบอุ่นหรือการที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินกันอีกครั้งหนึ่ง The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้ทุกคนมีขีดจำกัดในความอดทนทุกคนมีปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เหมือนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งขึ้นเป็นฝ่ายคุณที่ก้าวไปข้างหน้าแต่จะมีคนที่ตามหาความรู้สึกในวันเวลาที่ไม่มีคุณโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปหรือมีพลังงานการที่มีคนที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยากวนย้อนกลับมาร่วมวันเวลากับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากพบเจอคุณในทุกห้วงเวลาและทุกห้วงการกระทำแห่งความสำเร็จไปด้วยกันนะครับของพลังงานในตัวตนของเขานะ และเขาอยากให้ความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันกลับมาเป็นดังเดิมนะครับมีพลังงานของไพ่ความนิ่งของคุณทำให้เขาทรมานใจทำให้เขารู้สึกว่ากับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยตามเขาคุณเคยง้อเขาคุณเคยทำเพื่อเขาแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งไปเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าการที่ไม่มีใครที่สนใจเป็นยังไงความทุกข์ใจเป็นยังไงความทรมานความเศร้าใจเป็นยังไงในวันนี้เหมือนกับเขาได้รู้ผลแห่งการกระทำได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดแล้วนะมีพลังงานการเริ่มต้นในตอนนี้มีคนที่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่อยากทักทายแอบมองคุณอยู่ด้วยก็ได้นะอยากติดต่ออยากพูดอยากคุยกับคุณ Eight of Cups คือการเริ่มต้นความรักนะมีพลังงานของไพ่ Eight of Cups คือการเริ่มต้นระหว่างคุณกับ เขาอีกครั้งหนึ่งเป็นการเริ่มต้นที่เปลี่ยนไปด้วยความรักเปลี่ยนไปด้วยความผูกพันนะครับ Queen of Swords คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปถ้ากลับมาไม่ได้ชัดเจนหรือไม่ได้จริงใจหรือไม่ได้ปรับเปลี่ยนคุณอาจจะพร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกของคุณแล้วก็ได้นะเป็นฝ่ายคุณที่นิ่งมากขึ้นเป็นฝ่ายคุณที่เคยเรียนรู้กับเขามาหมดแล้วนะขอดูพลังงานของไพ่ใน ข้อความของเขาที่อยากที่จะสื่อกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ข้อความของเขาที่อยากที่จะบอกกับคุณอยากสื่อสารอะไรมากับไพ่นะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน พลังงานนะครับ มีพลังงานของไพ่ King of Swords นะครับเป็นไพ่ของการที่มีคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากหรือคนที่ใจร้อนคนที่เจ้าอารมณ์คนคนนี้จะเป็นการที่เขา มีการกลับมาลดอีโก้กลับเข้ามาง้อคุณอีกครั้งหนึ่ง Justice ความยุติธรรมความเท่าเทียมกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือมีคนที่อยากกลับเข้ามา ขอ โอกาสหรือการที่เริ่มต้นกับคุณนะครับในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาให้คำสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งในสิ่งที่เขาไม่เคยสนใจกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นไพ่ของ5ถ้วยความรู้สึกที่มันโดดเดี่ยวความรู้สึกที่มันอ้างว้าง เขารู้แล้วนะว่ากับความตอนที่ไม่มีคุณเนี่ยมันเป็นฝ่ายเขาที่สำนึกผิดหรือการที่เข้าใจแล้วว่าคุณนะคือคนที่รักเขาจริงที่สุดมีพลังงานของไพ่การแก้ไขกับปัญหาหรือการที่เขาเผชิญกับปัญหาอยู่ตามลำพังของเขาก็ได้ความคิดถึงความโหยหาในค่ำคืนนี้เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากนะเขาอยากเจอคุณอีกเขาอยากพบเจอคุณเขาอยากแก้ไขในสิ่งที่ผิดเขาอยากกลับมาเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นะเป็นพลังงานการที่มองดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบันคุณได้ทำดีที่สุดแล้วหรือเป็นพลังงานการที่เขาวางแผนที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณ Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษในตอนนี้เหมือนกับการที่คุณจะรู้ถึงการกระทำของเขาคุณรู้ถึงอารมณ์ของเขาคุณรู้ถึงความคิดของเขาคุณรู้ถึงนิสัยใจคอของเขาคุณรู้ถึงคำพูดโกหกของเขาด้วยก็ได้นะด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงและในตัวของเขาที่กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ดี King of Pentacles ราชาถือเหรียญเป็นพลังงานของไพ่การ support การเปย์หรือการที่เขาจะกลับมาเหมือนทุ่มเทกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่มองถึงอนาคตไปด้วยกันนะมีพลังงานไพ่การเริ่มต้นเขายังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้มันเหมือนกับการที่เขาไปต่อไม่ได้ในความรู้สึกในตอนนี้เขาอยากกลับมาแก้ไขกับปมและปัญหาที่เขาเป็นฝ่ายที่ทำให้ปัญหา เราต้องจบกันออกไปนะมีพลังงานไพ่จัดเมนเป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นการตื่นรู้ผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะมีพลังงานการที่มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขแห่งผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณในวันที่เขาทำให้จบกันออกมาหรือการแตกหักหรือการพังกันออกมาในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่แตกหักพังไปแล้วมันจะกลับมาเป็นดังเดิมได้หรือเปล่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังหวาดระแวงยังกลัวกับการกระทำของเขาอยู่ด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Knight of Wands นะครับการกระตือรือร้นความมุ่งมั่นการ active ตัวเองหรือการ take action ของคนคนหนึ่งเก้าเหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณในตอนนี้เหมือนเขาแอบสืบแอบส่องคุณดูดีคุณดูมีหน้าที่การงานหรือคุณดูมีทรัพย์สินเงินทองคุณดูมีอนาคตในตัวของคุณเองในวันที่ไม่มีคุณแล้วเหมือนเขาขาดทุกสิ่งทุกอย่างไปอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณเขาก็อยากทักทายติดต่อกลับเข้ามาแต่เขากลัวว่าคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำไว้หรือเปล่ามันเหมือนการที่เขาห่างไปนานเราไกลกันไปนานในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพูดคุยกับคุณนะครับมีพลังงานของไพ่ในการเปลี่ยนแปลง The World แห่งการเรียนรู้กับประสบการณ์และการเรียนรู้ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันเป็นพลังงานของการที่มีผลวิบากกรรมร่วมกันอยู่ที่ยังตัดกันไม่ขาดก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความชัดเจนการเคลียร์ใจคุณคือคนที่ดีที่สุดในวันหนึ่งที่เขาไม่มีคุณแล้วเขารู้เลยว่าความรู้สึกตอนเนี้ยเขารักคุณมากแค่ไหนเขาหวงคุณมากแค่ไหนในตอนเนี้ยเขาไม่อยากที่จะจากคุณไปไหนอีกแล้วเขาจะทำให้ทุกอย่างที่เขาทำผิดพลาดไป ไม่ให้เสียโอกาสที่คุณจะมอบโอกาสให้กับเขาในตอนนี้ก็ได้นะในความรู้สึกของเขานะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในสรุปและแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำนะครับมีพลังงานของไพ่4ดาบเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบหรือเป็นพลังงานการที่เราอาจจะไม่อยากที่จะเสียใจอีกแล้วกับการกระทำของคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับเราเป็นฝ่ายเราที่นิ่งมากขึ้นในวันที่เรานิ่งจะมีคนที่เสียใจจะมีคนที่เสียดายจะมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะครับมีพลังงานของไพ่เดอะซันความสุขความสมหวังความสำเร็จความมีชื่อเสียงหรือการที่มีคนที่อยากกลับมาอบอุ่นกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากมีเป้าหมายกับคุณในวันที่คุณเดินจากเขาเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกแล้วนะว่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณเนี่ยมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง มันไปต่อไม่ได้สำหรับเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่คำพูดคำจาที่เขาทิ่มแทงใจหรือการกระทำของเขาเขาอยากขอโทษกับสิ่งที่เขาพูดจาไม่ดีกับคุณหรือการที่เขาใช้อารมณ์หรือการใจร้อนกับคุณก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับเป็นพลังงานของไพ่การเริ่มต้นห้วงแห่งความรักด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาหรือการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่ กังวลว้าวุ่น นอนไม่หลับกินไม่ได้ก็ได้นะค่ำคืนนี้นะมีพลังงานของไพ่10เหรียญความเป็นครอบเป็นครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Magician 10 ไม้เท้าความทุ่มเทความพยายาม การแบกกับภาระของคนคนหนึ่งกับความรับผิดชอบ หรือเขาจะกลับเข้ามาทุ่มเทเพื่อพิสูจน์ในตัวของเขาว่าเขารักคุณมาก เขาคิดถึงคุณมากนะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant การตื่นรู้การกลับมามีสติ หรือเขาอาจจะไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะ หรือในช่วงนี้อาจจะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Star ความสุขความสมหวังการเทกับปัญหา ความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจไปแล้วก็ได้ ในตอนนี้คุณจะโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวของคุณเองมากกว่าการดูแลตัวของคุณเอง การเอาใจใส่ในตัวของคุณเอง ความจริงความชัดเจน Knight of Cups 6ถ้วยนะมีพลังงานไพ่คนเก่าๆ คนเดิมๆที่อยากหวนคืนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิม ที่คุณเคยปกป้องเขาที่คุณเคยดูแลเขาที่คุณคอยแก้ปัญหาให้กับเขาก็ได้นะ เพื่อความมั่นคง The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน คนที่พร้อมที่จะห่วงใยและดูแลเขา มีพลังงานของไพ่ในตอนเนี้ยเหมือน The Chariot เนี่ยมันเหมือนกับการที่เขาร้อนรนตอนนี้เขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณนะครับ เหมือนกับความรู้สึกที่เขา ขอโอกาสการง้อขอคืนดีนะ เป็นไพ่ของความพยายามความชั่งใจ หรือความพยายามที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ 6 การเริ่มต้น Knight of Cups นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความสุข ความสมหวัง ความเป็นครอบเป็นครัว ระหว่างคุณกับเขานะ มีคนที่ตื่นรู้มีคนที่คิดได้ในวันเวลาที่สายเห็นค่า ในวันเวลาที่ไม่มีคุณนะ ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่อยากจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ